กอล์ฟทีมหญิงฮันฮวาไลฟ์พลัสอินเตอร์เนชั่นแนลคราวน์ครั้งที่ 6 แข่งขันกันที่นิวโคเรียคันทรีคลับ ในเมืองโกยาง จังหวัดคยองกี ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 ตุลาคม โดยมี 8 ทีมเข้าแข่งขัน แต่ละทีมมีสมาชิก 4 คน รวมทั้งหมด 32 คนค่ะ ทีมไทยแชมป์เมื่อปี 2023 ขณะที่ปีนี้นำโดยโปรจีโน่ อาฒยา ฐิติกุล มือ 1 ของโลก โปรเม เอรียา จุฑานุกาล มือ 18 ของโลก โปรพาว ชเนตตี วรรณแสน มือ 36 ของโลก และโปรแพตตี้ ปภังกร ธวัฒนกิจ มือ 41 ของโลกค่ะ ซึ่งอาฒยา เอรียา และปภังกร เป็นสมาชิกชุดคว้าแชมป์เมื่อ 2 ปีก่อน ส่วนชเนตตีจะลงเล่นเป็นครั้งแรกค่ะ ขณะเดียวกันอีก 7 ทีม ประกอบด้วย สหรัฐอเมริกา แชมป์ปี 2016 ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เจ้าภาพ แชมป์ปี 2018 ออสเตรเลีย สวีเดน จีน และเวิลด์ทีมค่ะ สำหรับรูปแบบการแข่งขันจะเล่นแมตช์เพลย์ แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม รวม 4 วัน โดยวันพฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ จะเล่นแบบโฟร์บอล พบกันหมดในกลุ่ม เอาทีมอันดับ 1 และ 2 เข้าไปเล่นในวันอาทิตย์ ช่วงเช้าแข่งขันรอบรองชนะเลิศ จะใช้แมตช์เดี่ยว 2 แมตช์ และแบบโฟร์ซัม 1 แมตช์ ทีมชนะจะเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ และทีมแพ้ชิงอันดับ 3 ช่วงบ่าย และจะยังแข่งขันแบบเดียวกันรอบรองชนะเลิศค่ะ ไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และจีน ส่วนกลุ่ม B มีญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สวีเดน และเวิลด์ทีมค่ะ ขอบคุณภาพจาก LPGA
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN